โอเคค่ะ
อ่ะ โอ้โหสวัสดีครับผม Mommtanaddak นะครับ วันนี้ผมมากิน ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟร้านดังนะครับร้านดังดังมากไม่ใช่ดังธรรมดาชื่อร้านนายอ้วนเสาชิงช้านะครับ อยู่ตรง ซอยข้างโบสถ์พราหมณ์นะครับ
พี่เนี่ยหมี่กับ
กรุงเทพมหานคร
เส้นหมี่กับไอ้ตัวกลมๆ
นะ นี่วันนี้ผมมากับพี่สาวผม
เดี๋ยวก่อนไปกินก๋วยเตี๋ยว
พี่สาวถนัดแดกเหมือนกันนะครับชื่อพี่ไก่นะครับอ่ะมาดูเย็นตาโฟกันเลยดีกว่าพี่ไก่เป็นคนแนะนำร้านนี้ เย็นตาโฟนี่ มันเป็นเย็นตาโฟต้มยำป่ะ
ไม่ใช่เป็นเย็นตาโฟเฉยๆใส่หมูหวาน
ไม่ใช่เหรอ เย็นตาโฟเฉยๆแล้วก็มี เวลาเราสั่งนี่สั่งแค่น้ำน้อยน้ำมาก
น้ำน้อยพอมัน
สั่ง
จะเข้มข้น
เข้มข้นคลุกคลิกคลุกคลิก
ใช่ใช่ เกรกนิดนึงที่ไม่เหมือนที่ไหน
ไม่เหมือนที่ไหนอะ
ลองชิมดู
แล้วขนมนี่อะไร
ขนม มีหวานมี <coughs> แต่เดี๋ยวสิกินก่อนสิ
ไม่สั่งให้มั่งอ่ะ กินก่อนอ่ะแดกก่อนเอามา จัดไป เย็นตาโฟนายอ้วนเสาชิงช้า
ลองดูแบบไม่ต้องปรุงซิ
ไม่ต้องปรุงไม่ต้องปรุงเครื่องเยอะ
นี่เห็นไหมคลุกคลิกนี่รวมแล้วมันเป็นอย่างนี้ค่ะ
ดู
รวมแล้วแบบว่า ไม่เยอะไม่เยอะ
ทำไมกูเลอะเทอะอย่างนี้เนี่ย
ทิชชู่
อ่ะ
ป้าลองกินไหม เนี่ยพี่
นี่
ลองชิมก่อน
มาผมก่อนแล้วกัน มาแน่ดูแน่จัดไปโอ้ร้อน
เอาน้ำมาแล้วแป๊บนึง
น้ำมาแล้วนะแป๊บหนึ่ง
ฝั่งเราฝั่งลำไยนี่
สั่งลำไยอ่ะเอาน้ำแข็งมาให้ละ
ชอบ
อ้าว
กินด้วย
จะได้แดกไหมเนี่ยวันนี้อ้าว จัดไปเย็นตาโฟนายอ้วนนะครับ มีหมูหวานด้วย พิมพ์เข้าไปเนี่ย
มันนัวไหม
เดินจ้า
เอา
มาแม่งสามอันเลยอร่อย น้ำอร่อย คลุกคลิกอร่อย หมูหวาน เข้มข้นอ่ะ
อร่อยละ
อร่อยจริง เชื่อละ นี่หมูหวานอร่อยด้วย เดี๋ยวลองลูกชิ้นกุ้งเพียวๆก่อน
ลูกชิ้นกุ้งอร่อยจริงเขาทำเอง
เพราะว่าเห็นหน้าร้านเขาแล้วแบบโอ้โหลูกชิ้นกุ้งกองกันเป็นตับเป็นภูเขาไฟ
เขาขายต่างหากด้วยนะ
เหรอ
อร่อยไหม
อร่อย แต่ผมยังไม่ค่อยชอบนะลูกชิ้นกุ้ง แต่ก็ใช้ได้ เย็นตาโฟนี่อร่อยเลย
วัตถุดิบเขาดีนะ
ใช่ครับ
อย่างเนี้ย มันไม่เก่าอ่ะ นะ
ไม่เก่าหรอกว่ามันขายทุกวันนะ
ไม่ใช่มันจะไม่เหมือนที่อื่น
ไม่ถ้าขายดีมันก็ไม่เก่า
อืม
เยอะอร่อย แต่ผมชอบน้ำมัน
ต้องน้ำน้อยนะมันถึงจะได้รสนี้นะอืม
น้ำน้อยคลุกคลิก นะ คือมันนัวเลย
กินเร็วมากเลยอ่ะไม่เริ่ม
อร่อย
ข้นเลยนะ
เส้นแตกเหมือนเดิม
ไม่เยอะด้วย
หมด แล้วเรื่อง
ได้ ไหวไหม ครบสูตร หวานเลยไปส่งหลวงสั่งหลวงหวานเลย
อร่อยไม่อร่อยดูนะครับ ไม่มีตัดต่อนะคลิปนี้ น้ำหวานของน้ำหวาน
นู่นนู่น
เฮ้ย
ยังไม่ถึงไหน
น้ำลำไยน้ำชาวะ
น้ำชาน้ำลำไยอยู่นี่
อ้าว โอ้ย <laughs> ทำไมน้ำสีแม่งเหมือนกันทำไมกูจืดจังวะป้ายนิ้วบังกล้องนะมึงอ่ะ นี่ดูพี่สาวผมเนี่ย
ยังไม่ไปไหนยังไม่ไปไหน
ยังอยู่ที่เดิมฮะ
ไปสั่งขนมหวานเลย
ใส่ทุกอย่างเปล่า
ด้วยนี่เดินมานี่เดินมาถ่าย โบเกียนี่คือหมี่เย็นป่ะ
ไอตัวเนี้ยชื่อ
โบเกีย นี่คือบะหมี่เย็น ดู
ผม เชียงชิมอีอะครับ
เชียงเชียมอี
ครับเชียงชิม
ให้ยาดมป่ะฮะ
ไม่ใช่ครับนั่นเซียงเทียวอิวครับ
ไม่ใช่ฮะ อ๋อนะ <laughs> ผมมั่ว <laughs> ใส่ทุกอย่าง หนึ่งถ้วย โอ้โหมีอะไรบ้างมันก็คล้ายๆกับแปะก๊วยป่ะ
น้ำไทย
เข้าถึง ดูนี่ สารพัดเครื่องมีกี่เครื่องอ่ะ10 กว่าอย่างวะ
ครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10พอดี นี่อะไรฮะ
ลาดหัวเชือก
ข้างหัวเชื่อ เราก็ต้องใส่หมี่เย็นด้วยนะนี่ถ้วยเท่าไหร่ฮะ
30
30 บาทเทียบเลยเครื่อง ก็ใส่น้ำแข็ง น้ำลำไย นี่อยู่ข้างๆร้านนายอ้วนเลยนะครับกิน บะหมี่ เย็นตาโฟนายอ้วนเสร็จแล้วก็ซัดต่อเลยโบเกียะ 10 บาทนี่ผ่านหน้าร้านนายอ้วนหน่อย นี่ ลูกชิ้นกุ้ง ทำเองตู้เบลอเลยแล้วก็ในร้านเขา ร้านเล็กๆแต่ว่าที่นั่งลอยล้อมรอบร้าน เนี่ยดูดิร้านนี้ห้องกูหาห้องเดียว
อยู่ในซอยข้างโบสถ์
จัดบะหมี่เย็นเข้าไป เดี๋ยว ผ้ามาซับก่อนมือบางกล้องเต็มๆเลย บอกว่าระวังไม่เชื่อกู มันเผลอ เอ้า มันมีนี่พี่สาวผมยังแดกไม่หมดนะครับ <laughs> ยังปราณีตอยู่ ผมไปไกลแล้ว นี่โบเกียะเขาชื่อโบเกียะ บะหมี่เย็น นี่เครื่องเพียบ โอ้โหบานสดอย่างนี้นี่ หน้าร้อนนี่สดอย่างนี้นี่มันสุดยอดนะ
คุณค่ะ กลัวไม่ทัน
เย็นตาโฟถ้วยละ50 บาท โบเกียะอีก30กินน้ำลำไยหน่อย ก็90 บาท น้ำใยขวดหนึ่งก็90 บาทแล้วไม่ถึง100อ่ะก็อิ่มแล้วก็อร่อยนะแต่ว่าถ้าผมกินจริงๆเนี่ยก็ต้องมี3ถ้วยอ่ะ ไอเย็นตาโฟอ่ะ ผมแค่ชิมแต่ก็อร่อย ฝั่งนู้นขายอะไร
ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
ไม่มีที่จอดรถนะครับแถวนี้ ถ้าจะจอดก็ สรรหาเอาแล้วก็เดินเข้ามาต้องมานะได้อดทนหน่อยนะครับจะมาแดก ร้านเย็นตาโฟนายอ้วนเนี่ย จัดไปคำใหญ่ๆขนม ชื่นใจชื่นใจเย็นๆ ไม่หวานมาก
อืมอร่อยนะเนี่ย
อร่อย เต็มคำ คือบอกพ่อแม่
ดูสิ
เขาใส่พริกเปล่าพ่อไม่ใส่
พ่อไม่ใส่พริก ก่อนกี่โมงแล้ว แม่คง
เย็นนะ น้ำลำไย เฮ้ยหายไปไหนหมด
ดูดิ
มันไม่ใช่คอท่อนะ มันเป็นปากท่อมันคือตัวไหน
ก็ พอละ
ไอ้คอท่อนี่มันมี
ขอเบาหวานขึ้น <laughs> กลัวแล้วด้วย
กลมๆอย่างนี้ใช่ไหม
ก็เป็นว่า โอเคเลย ร้านนี้ผ่านแน่นอนแล้วก็อร่อย และที่สำคัญมีโบเกียให้แดกล้างปากด้วยนะครับ ก็เท่านี้แหละครับอย่าลืมกดติดตามนะครับทั้ง
ตรงล็อก
YouTube Channel แล้วก็ Facebook นะครับแฟนเพจ Mommtanaddak นะครับ ก็ในแฟนเพจเรามีถ่ายทอดสดด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามชมนะครับสวัสดีครับ
มา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนพีจะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็น น้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาด กับ Mommtanaddak